ดิฉันก็พูดเรื่องอ่านหนังสือนี่แหละค่ะ ฉันตอนแรกก็ไม่เข้าใจเรื่องอ่านหนังสือว่าต้องอ่านตอนไหนมั่ง ไม่มีเวลาก็ไม่อ่าน ตอนนี้ต้องมีเวลาตลอดเลยค่ะ เพราะบูชาพ่อครูนี่แหละค่ะ เพราะยิ่งฟังธรรมว่า โอ้โห หนังสือที่สิกมาศเทศนี่นะ พ่อทำยากลำบากต้องเขียนต้องเหนื่อย ต้องแก้แล้วแก้อีก แล้วเราก็ได้ได้อ่านแล้วได้รู้กิเลส ทุกตัวเลยค่ะ โลภโกรธหลงนี่เราอบายมุขทั้งหลายนี่หมดหลุดไปเลยค่ะ ทุกสุขนี่รู้เลยค่ะว่าสุขคือ มันไม่ดีเลยค่ะ สุขมันยึดค่ะ มันยึดว่าดีแล้วแล้วก็เลยสุขมันไม่ได้สุขค่ะ มันทุกข์ มันทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์แล้วค่ะ มันก็ไม่เที่ยงค่ะ ขอบคุณค่ะ